สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับ แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยนะคะ อันนี้มะระนะคะยังไม่ได้ผ่า แล้วก็ยังไม่ได้แคะเม็ดออกนะคะ วันนี้ใช้มะระลูกเดียวจ้า แล้วก็เห็ดหอมดอกใหญ่ๆ อันนี้หมูสับก็สับเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สับให้ละเอียดเลยจ้า แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตำจ้า ตามด้วยต้นหอมผักชีเอาไว้ใส่ตอนสุกแล้วนะคะ พร้อมด้วยแครอท นี่เครื่องครบแล้วนะคะ เราก็ไปทำการตำรากผักชีกับกระเทียมนะคะ นี่นะคะ ตำรากผักชีก่อนเลย ตำให้แหลก แล้วก็ตามด้วยกระเทียม แล้วก็จะมีพริกไทยด้วยนะคะ แต่พริกไทยสมพรมีแบบผงนะคะ ไม่ใช่แบบเม็ด เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ทีหลังนะคะ หลังจากที่เราตำกระเทียมแล้วก็รากผักชีเสร็จแล้วนะคะ อืม กลิ่นหอมมากเลยรากผักชี นี่นะคะ ตำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็นำพริกไทยแบบผงมาใส่ลงไปเลยจ้า นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ คนให้เข้ากัน สามเกลอจ้า สามเกลอนี้นะคะ เราจะมาหมักกับหมูที่เราสับไว้นะคะ ใส่ลงไปในครกเลย นี่สะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากเลยสำหรับสามเกลอ นี่นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย เหยาะๆตามใจเราชอบเลยค่ะ ก็กะๆเอานะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะหมักหมูทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที หรือใครจะไม่หมักก็ได้นะคะ ใส่แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ สมพรก็จะหมักไว้ก่อน แล้วก็จะไปทำการผ่ามะระ ควักไส้มะระออกนะคะ นี่จ้า มะระนะคะ ใช้ลูกเดียววันนี้ ตัดหัวออกก่อนเลยจ้า เราก็จะใช้สี่ท่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็แบ่งเท่าๆกันนะคะ ได้สี่ท่อน มะระยัดไส้หมูสับ เห็ดหอมนะคะ นี่ เมื่อเราตัดเป็นท่อนๆแล้วนะคะ เราก็จะแคะเอาเม็ดออกนะคะ เราก็ใช้ช้อนเลยจ้า นี่นะคะ หมุนๆไปแบบนี้ง่ายมากๆเลย นำเมล็ดออกให้หมดนะคะ นี่เม็ดก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลย นี่เราก็ได้แบบนี้นะคะ นี่ใช้ช้อนทิ่มลงไปแบบนี้เลย หมุนๆให้รอบนะคะ นี่จ้า ฟักออกให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราแคะเม็ดออกแล้วนะคะ เราก็มาทำการล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำนะคะ เทน้ำใส่ลงไปแบบนี้เลย เราก็คลุกเคล้านะคะ ให้เกลือเข้าไปในมะระนะคะ คลุกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วก็นำไปล้างน้ำออกนะคะ การทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้มะระไม่ขมหรือขมน้อยลง ถ้าใครชอบมะระแบบขม ก็ไม่ต้องล้างน้ำเกลือแบบนี้ ไม่ต้องแช่ก็ได้นะคะ นี่จ้า เห็ดหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แครอท เราก็จะมาทำการยัดไส้กันเลยนะคะ อันนี้นะคะ หมูที่เราหมักไว้แล้ว ก็จะได้แบบนี้นี่นะคะ เราก็นำวางลงไปในชามแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็ใช้หมูยัดๆลงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะยัดไม่ต้องแน่นเกินก็ได้ นี่นะคะ หมูสับอันนี้นะคะ ถ้าใครแบบจะใช้วุ้นเส้นรวมด้วยก็ได้นะคะ นำมาหมักกับหมูก็จะอร่อยนะคะ แต่วันนี้สมพรใช้หมูอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใส่วุ้นเส้นนะคะ เสียงก็อาจจะแหบไปนิดนึง เป็นหวัดอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยหาย นี่จ้า แล้วก็ยัดแบบนี้เลย ยัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำการต้มน้ำกัน อันนี้เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยมะระ ใส่ลงไป ตามด้วยเห็ดหอม วันนี้ใช้ทั้งดอกเลยจ้า ดอกใหญ่มากๆเลย นุ่มๆ น่ากินด้วย สำหรับเห็ดหอมแห้งนะคะ นำมาแช่น้ำก่อน แล้วก็ค่อยนำมาต้มนะคะ บีบเอาน้ำออก นี่นะคะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เปิดไฟอ่อนๆ ไฟกลาง เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ นี่ กลิ่นหอมมากเลย มะระก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ ใครชอบแบบเปื่อยกว่านี้นะคะ ก็ต้มให้นานหน่อยนะคะ ใส่แครอทลงไปเลยจ้า แครอทอันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นๆ เพิ่มสีสันให้กับมะระต้มของเรานะคะ นี่เห็ดหอมดอกใหญ่ๆ เราก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้มะระสุกนิ่มจะอร่อยมากๆเลย นี่จ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับเมนูต้มมะระยัดไส้หมูสับ เห็ดหอม ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ